สวัสดีครับ พบกับทำสวนให้ง่ายสไตล์สวนกิติธรานะครับ ผมเหมือนเดิมครับ วันนี้ ผมจะมาพาเพื่อนๆมาดูว่าไผ่กิมซุงเนี่ย ใช้ทำอะไร เพราะว่าไผ่เนี่ยเพื่อนๆก็รู้อยู่แล้วว่ามันมีหลายแบบหลายอย่างมากมายเลยเนี่ยครับแต่ในวันนี้ผมจะมาพูดเรื่องไผ่กิมซุง เพราะว่า ผมปลูกไผ่กิมซุงตรงนี้เนี่ย เนื้อที่ประมาณ1ไร่กว่า แล้วเพื่อนๆบางคนก็จะสงสัยว่า ไผ่กิมซุงเนี่ยมันใช้ทำอะไรได้บ้างทำไมต้องเป็นไผ่กิมซุงมันเพราะอะไร มันเป็นแบบไหนทำไมไม่เลือกไผ่อย่างอื่นนี่เดี๋ยวผมพามาดูครับว่าไผ่กิมซุงเนี่ย ใช้ทำอะไรได้บ้าง มาพาไปดูนั่งคุยเนี่ยมันไม่ใช่สไตล์ผมเดี๋ยวผมพาเดินไปดูดีกว่าครับมาครับผม ผมจะพามาดูไผ่กิมซุงของผมเอง ซึ่งไผ่กิมซุงของผมนี่ก็จะอายุ4 ปีแล้วครับตรงนี้ ก็ไม่ค่อยรกเพราะว่าเรา มีวิธีการจัดการในรูปแบบของเราไม่ให้รก ผมก็เคยทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูแล้ว ทีนี้เนี่ยไผ่กิมซุงสามารถทำอะไรได้บ้าง ลำต้นบางทีก็ไม่ใหญ่ มันจะทำอะไรได้บ้างเดี๋ยวผมพามาดู อย่างแรกเลยนะครับไผ่กิมซุงเนี่ยสิ่งที่ทำได้คือมันมีรายได้ รายได้จากอะไรจากหน่อครับเพราะว่าหน่อของไผ่กิมซุงเนี่ยฮะหน่อไม้เขาเนี่ย จะออกตลอดครับออกทั้งปีแล้วราคาก็ผมขายอยู่25 บาทนะครับ ออกทั้งปีฤดูฝนฤดูหนาวฤดูร้อนออกหมดครับ นี่อันนี้ที่จะได้ก็คือรายได้เขานั่นเองแล้วก็กิ่งพันธุ์มันทำง่ายกว่าไผ่อื่นครับเพราะว่า ไผ่อื่นเนี่ยบางทีมันก็จะต้องมีการเอาไปชำไปอะไรแต่ว่าไผ่กิมซุงเขามีแบบนี้ครับ นี่เขาเรียกว่ารากลอยเนี่ยฮะมีทุกรากเลย ตรงนี้ก็จะสะดวกเพราะว่าตัดตรงนี้ไปเนี่ย ไปลงถุมเพาะชำ ก็ขายได้แล้วครับ นี่ที่เราจะได้จากไผ่กิมซุง ต่อมาที่เพื่อนๆคิดกันเลยก็คือ มันทำอะไรได้ จากลำต้นใช่ไหมครับ ลำต้นของไผ่กิมซุงเนี่ยเพื่อนๆดูครับ ผมไม่หลอกเพื่อนๆหรอกครับว่าลำต้นมันสวย มันไม่ได้ตรงเลยครับ มันไม่ตรงเลยมันบูดเบี้ยวมันบิดมันงอ ซึ่งตรงนี้เนี่ยฮะประโยชน์ในการใช้ลำต้นถ้าเอาไปทำเฟอร์นิเจอร์ หรือทำเป็น โต๊ะตู้เตียงอะไรพวกนี้เนี่ยตัดไปเลยครับ ยากเพราะว่า ลำมันไม่สวยนั่นเองมันอาจจะทำได้แต่ลำมันไม่สวยดังนั้นประโยชน์ส่วนใหญ่ของลำต้นเนี่ยฮะ เขาแข็งแรง คือรูตรงกลางของต้นไผ่เนี่ยพวกไผ่กิมซุงเนี่ยรูจะเล็กกว่านี้ฮะรูจะเล็กมาก ผมจะมีตัวอย่างไหมเนาะเดี๋ยวผมเดินดูเผื่อมันมีตัวอย่าง ความแข็งแรงของเขาเนี่ยจะเป็นเอกลักษณ์มาก เพราะความแข็งแรงเนี่ยมันจะแข็งแรงกว่าไผ่ชนิดอื่นเนี่ยฮะดูที่ผมตัดออกไปแล้วเนี่ย ตันเลยครับไม่มีรูเลย รูเขาจะอยู่ตรงความสูงประมาณ 1.80 เมตรจะเริ่มมีรูที่ใหญ่หน่อย นอกนั้นก็คือต้นเขาลำต้นเขาจะตัน ประโยชน์ของผมของไผ่กิมซุงที่ผมใช้เนี่ยฮะที่ใช้ทำเนี่ยผมทำอยู่2อย่างครับผมทำรั้ว แนวรั้วผมใช้ไม้ไผ่บางส่วน แล้วก็ เอาไปทำ โครงสร้างโรงผักสลัดผมฝั่งนู้น คือเพื่อนๆอาจจะไม่ปลูกผักสลัดเหมือนผมแต่ว่า ถ้าสงสัยว่าไผ่กิมซุงเนี่ยใช้ทำอะไร ในลำต้นก็คือใช้พวกทำพวกรั้วพวก ค้างปลูกผัก อะไรที่มันรับน้ำหนักที่ต้องใช้ความแข็งแรงเนี่ยฮะผมแนะนำว่าไผ่กิมซุงนี่ก็ไม่แพ้ใครหรอกครับ แข็งแรงอยู่ครับเพราะว่าโรงผักสลัดผมก็อายุเข้าปีที่3แล้ว ก็ยังอยู่ได้ส่วนรั้วถ้าเป็นส่วนของโคนเนี่ยโอ้ทนแน่นอนครับ อันนี้ครับเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเวลาเราปลูกไผ่มันก็มีอยู่2อย่างอยู่ว่าเราจะขายลำต้นหรือเราจะขายหน่อ เพราะว่าถ้าเราเลือกไผ่อย่างไผ่กิมซุงเนี่ยฮะก็เน้นขายหน่อ แต่ลำต้นไม่สวยก็จะขายยากหน่อยดังนั้นถ้าเน้นขายลำต้นก็จะเป็นไผ่ชนิดอื่นแต่ถ้าเป็นไผ่กิมซุงเนี่ยฮะ ขายหน่อลำบากโอ้ยขายหน่อง่ายที่สุดครับ ส่วนลำต้นนี่ก็การใช้ประโยชน์ก็จะ ออกแนว ความแข็งแรงทนทานจะดีกว่าไอความสวยงามครับเพราะว่า ลักษณะลำต้นของเขามันมาแนวนี้อยู่แล้วครับผม นี่ก็เป็นจุดแข็งหรือว่าสิ่งที่เป็นประโยชน์หรือที่เรียกว่าไผ่กิมซุงนะเอาไปทำอะไรก็ทำแค่นี้ฮะที่ผมทำแต่ที่สำคัญก็คือผลพลอยได้จากเขาอีกอย่างหนึ่งก็คือ ใบไม้ที่เขาร่วงมานั่นเอง ปุ๋ยอย่างดีเลยครับตรงนี้ เพราะว่าใบไม้เนี่ยถ้าเป็นใบจากต้นไผ่เนี่ยมันก็จะ คือพูดยังไงนะ ก็คือ ความที่มันมีธาตุอาหารเนี่ยฮะสูง ใกล้ใกล้ใกล้เคียงกันกับพวกไอ้ก้ามปูเลยฮะตรงนี้สำคัญเหมือนกันเราก็จะได้ปุ๋ยจากในส่วนของ ต้นไผ่นี่ก็จะเป็นผลพลอยได้จากเขา แล้วผลพลอยได้อีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาเราอยู่ใต้ต้นไม้เนี่ยฮะอย่างผมปลูกหลายอย่างมากเลยเนี่ยไม่ว่าจะเป็นกล้วย หรือมะพร้าวหรืออะไรต่างๆเนี่ย ใต้ต้นไม้ที่เย็นที่สุดก็คือต้นไผ่นี่แหละครับ ดูสภาพดูจากข้างบนเนี่ยไม่น่าเย็นนะมัน แต่จริงๆครับอยู่ใต้ต้นไผ่เนี่ยเย็นมากๆถ้าเพื่อนๆคนไหนไม่เคยลองไปยืนดูครับใต้ต้นไผ่เย็นที่สุดเลย มันเหมือนว่าเขาฟอกอากาศให้เราผมคิดเองนะคือมัน ความรู้สึกมันมาอย่างนั้นจริงๆเหมือนมันฟอกอากาศให้เราเลยแบบเห็นๆเลยครับขนาดอากาศร้อนๆเนี่ยเราไปยืนอยู่ร้อนๆเดินมาถึงร่มไผ่เนี่ยเย็นเลยแต่ถ้าไปยืนอยู่ใต้ต้นอื่นเนี่ยอย่างต้นมะพร้าวหรือว่าต้นกล้วยเนี่ยความเย็นระหว่างอยู่กับต้นไผ่เนี่ยเทียบกันไม่ติดหรอกครับอยู่ใต้ต้นไผ่เย็นมาก แล้วที่สำคัญครับเวลาปลูกต้นไผ่ ไผ่กิมซุงเนี่ยหรือไผ่อื่นผมไม่แน่ใจนะผมปลูกแต่ไผ่กิมซุง ผมก็จะมาแชร์ประสบการณ์ให้ดูว่ามันไม่จำเป็นว่าปลูกไผ่ได้อย่างเดียวมันปลูกชนิดอื่นพืชชนิดอื่นด้วยก็ได้ครับอย่างผมก็มียางนามี พวกต้นสัก มีกระเจียวมีเปราะมี กระถินนรงค์ก็มีก็ปลูกอยู่ด้วยกันได้ครับแล้วมันก็ไม่ได้สร้างผลกระทบอะไรกับไผ่ของผมที่ไม่ให้มันออกหน่อมันก็ออกหน่อเหมือนเดิมครับ ง่ายๆครับผม ประโยชน์ของไผ่สำหรับ ในมุมมองของผมก็มีแค่นี้ฮะว่าเขาใช้งานได้แค่ไหน ก็จะประมาณนี้ครับก็ดูเป็นแนวทางครับเพื่อนๆถ้าจะปลูกไผ่อะไรยังไงก็ศึกษาดีๆครับว่าเราต้องการขายลำต้นหรือขายหน่อ ตอนนี้ก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ